เช้านี้ที่หมอชิต
จากสีสันของว่าวภูมิปัญญาชาวบ้านทางอีสานนะคะไปดูการสืบทอดประเพณีโบราณของทางภาคกลางนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโดยที่มีการทำขนมครกโบราณนะคะแปดสีจากสีสันตามธรรมชาตินี่แหละนะคะโดยการวัดเถรพลายจังหวัดสุพรรณบุรีมีการฟื้นฟูและสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวขนมครกแปดสีโดยพระครูพิสุทธิรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเถรพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยค่ะว่าประเพณีตักบาตรขนมครกนั้นได้ห่างหายไปนานหลายสิบปีโดยทางวัดได้ร่วมกันกับกรรมการวัดและชาวบ้านจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวขนมครกแปดสีก็เป็นการฟื้นฟูและสืบสานประเพณีตักบาตรขนมครกให้อยู่คู่กันกับวัดเถรพลายโดยที่ขนมครกสูตรโบราณนั้นก็จะทำจากสีธรรมชาติสีอัญชันฟ้ามาจากอัญชันนะคะโดยชมพูมาจากสีเหลืองจากฟักทองสีส้มจากมะตูมสีแดงจากกระเจี๊ยบสีม่วงจากเผือกสีเขียวจากใบเตยและสีขาวมาจากมะพร้าวค่ะส่วนแป้งที่ใช้ก็จะโม่แบบโบราณเช่นเดียวกับการขูดมะพร้าวก็จะใช้กระต่ายขูดมะพร้าวแบบโบราณด้วยก็เป็นการย้อนยุคอนุรักษ์ไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำขนมครกแบบโบราณสำหรับความหมายของขนมครกข้อควายหมายถึงคนรอเรือหมายถึงรักและกอไก่ก็คือกันดังนั้นขนมครกหมายถึงคนรักกันนะคะมีความหมายดีทีเดียวโดยปกติแล้วขนมครกมักจะทำเป็นคู่เปรียบเหมือนคู่รักที่ไม่พรากจากกันตลอดไปส่วนขนมครกแปดสีนั้นเจ็ดสีหมายถึงสีประจำวันส่วนสีขาวขนมครกสูตรโบราณนั่นเองค่ะเมื่อขนมครกเสร็จแล้วชาวบ้านก็จะเตรียมนำไปใส่บาตรโดยที่จะมีขบวนแห่หลวงพ่อโตนำหน้าตามไปด้วยรูปหล่อของหลวงพ่อสนอดีตเจ้าอาวาสและพระภิกษุสงฆ์จากนั้นขบวนกลองยาวเทวดานางฟ้ายมทูตและขบวนของเปรตซึ่งขบวนก็จะวนรอบอุโบสถทรงจตุรมุขแห่งแรกของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านได้นำขนมครกแปดสีจากภูมิปัญญาชาวบ้านพร้อมกับข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมทำบุญตักบาตรเทโวกันนั่นเองค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต